สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนพี่น้องที่กำลังจะสอบนะไม่ว่าจะเป็นการสอบครูผู้ช่วยสอบผอรองผอสามสิบแปดควงเล็บสองในวิชาการศึกษานะครับ ที่เกี่ยวข้องนะครับที่สามารถนำมาเป็นข้อสอบได้นั่นก็คือ เรียกได้ว่าเป็นตำแหน่งนะครับ หรือผู้บังคับบัญชาระดับสูง ผู้บริหารระดับสูงนะครับ ที่เราจะต้องทราบนะซึ่งถึงแม้ว่าจะได้ไม่ได้ออกในข้อสอบนะครับ แต่บางตำแหน่งเนี่ยนะเขาอาจจะถามหาคนรักษาการปัจจุบันนะครับ ซึ่งบางระเบียบบางพรบเนี่ยก็จะมีนายกรักษาการด้วยนะครับ หรือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการอย่างนี้นะครับอ่ะทีนี้เข้าเรื่องเลยดีกว่านะครับ อันนี้ก็เป็นความรอบรู้เกี่ยวกับการศึกษาแหละนะครับ ปัจจุบันนะเห็นรูปขึ้นมาเลยนะครับ ก็แน่นอนแหละคุณอิงนะครับอ่าปัจจุบันนางสาวแพทองธารนะครับ แพทองธารชินวัตรก็เป็นบุตรสาวของท่านทักษิณชินวัตรนะครับ อดีตนายกรัฐมนตรีนะครับ เขาถามว่าอันนี้เคยออกเป็นข้อสอบนะครับ เคยออกเป็นข้อสอบนะครับ กรณีปกตินี่แหละนะครับ ก็ <coughs> ปัจจุบันนางสาวแพทองธารแต่ไม่ใช่ท่านแพทองธารนะครับ ตอนนั้นเป็นท่านอื่นอยู่นะครับ เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่เท่าไหร่ question mark นะครับกอไก่สามสิบขอไข่สามสิบเอ็ดคอควายสามสิบสองงองูสามสิบสามนะครับ ปัจจุบันนะครับ ท่านแพทองธารชินวัตรนะครับ เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบเอ็ดนะครับจำไว้ให้ดีนะครับสามสิบเอ็ด สามสิบหนึ่งนะครับสามสิบหนึ่งแพทองธารชินวัตรนะครับ เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบเอ็ดนะครับ ต่อมาข้อที่สองเริ่มใกล้ใกล้ใกล้ตัวเรานิดนึงอ่าใกล้ตัวเรานิดนึงแล้วนะครับ ทีนี้เขาถามว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการคนปัจจุบันนะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการคนปัจจุบันนี้คือใครนะครับ อันนี้ต้องรู้เลยนะครับ ไม่รู้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าคุมอะไรบ้าง คุมห้าแท่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสภาการศึกษาเองนะครับอะไรอีกนะครับสพทเนี่ยนะครับ อาชีวศึกษานะ พวกนี้นะครับ อันเนี้ยคนนี้คุมอยู่เลยนะครับ แถมยังนั่งบอร์ดต่างๆนะครับ เป็นประธานบอร์ดอีกต่างหากนะ ฉะนั้นไม่จำไม่ได้นะครับกอไก่ท่านธนูขวัญเดชขอไข่พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบคอควายว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดางองูผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอมรวรรณวีระธรรมโนธรรมโมนะครับอ่าทีนี้ทั้งสี่ท่านเนี่ยในช้อยเนี่ยเกี่ยวข้องกับการศึกษาทั้งหมดเลย อันนี้เป็นข้อสอบความจำล้วนๆเลยนะครับจำไม่ได้โอ้ถ้าออกขนาดนี้จำไม่ได้นี่ ก็อย่าอย่าเอาแต้ม นะครับอ่าท่านนี้นะครับรัฐมนตรีท่านปัจจุบันรมตนั่นก็คือท่าน พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบเป็นใครครับ เป็นพี่ชายของนามสกุลชิดชอบนี่คือใคร ท่านเนวินชิดชอบนั่นเองนะครับฉะนั้นข้อนี้รมตนั่นก็คือพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบนะครับ ต่อมาใครคือเลขาธิการกคศอันนี้ปัจจุบันเลยนะล่าสุดเลย เข้าไปดูในเพจของกคศนะครับเข้าไปดูในเว็บไซต์ของกคศก็ยังไม่ได้ขึ้นเลยนะครับยังเป็น รองศาสตราจารย์ดรประวิตรเอราวัณอยู่นะครับทีนี้นะครับคนปัจจุบันนะครับที่โปรดเกล้านะครับแต่งตั้ง บอร์ดผู้บริหารระดับสูง นะครับนั่นก็คือท่านอะไรครับ ท่านธนูขวัญเดชนะครับท่านธนูขวัญเดชโอกคสนี่เป็นองค์กรกลางบริหารงานบุคคลนะต้องขยายความนิดนึงนะครับ องค์กรกลางบริหารงานบุคคลของใครครับสำคัญไหมนี่ของ ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับ ครูและบุคลากรทางการศึกษากคศคณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเรื่องอะไร โอ้ทั้งหมดเลยนะครับการบริหารงานบุคคลนะครับ วินัยข้าราชการนะครับมาตรฐานตำแหน่งอยู่ในนี้หมดเลยนะครับการสอบบรรจุอะไรต่างๆนะครับอยู่กับเขาหมดเลยนะ นี่นะครับประชุมเดือนละครั้งนะประชุมกกสจะอนุมัติอะไรเข้าวาระนี่นะครับประชุมเดือนละครั้งนะครับ มีรัฐมนตรีนั่งหัวโต๊ะด้วยนะครับนี่ นะ ข้อต่อไป สำคัญเลยนะครับกคสใครคือเลขาธิการคุรุสภาคนปัจจุบันอันนี้คุรุสภาเนี่ยนะครับเป็น เอ่อ เรียกได้ว่า ทำงานเกี่ยวกับมาตรฐานวิชาชีพนะครับเอาง่ายๆเลยที่เห็นชัดเจนนั่นก็คืออะไรครับใบอนุญาตประกอบวิชาชีพนั่นเองนะ ใครคือเลขาธิการคนปัจจุบันนะครับอันนี้ต้องเกี่ยวข้องกับอะไรเกี่ยวข้องกับ เอกสารต่างๆที่ออกจากคุรุสภานะครับ คนคนนี้นั่นก็คือเป็นผู้หญิงครับจำง่ายเลยคนนี้นะครับ อมรวรรณวีระธรรมโนนะครับนี่ท่านคนนี้นะครับ จำหน้าไว้ให้ดีนะครับเป็นผู้หญิงคนเดียวนะครับ ผู้หญิงเนี่ยอยู่คุรุสภาจำไว้แค่นั้นเลยนะครับ ต่อมาใครคือเลขาธิการสพฐคนปัจจุบันนะครับ คนปัจจุบันนั่นก็คือท่านอะไรครับว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดานะครับคนนี้นะ นี่นะครับหน้าตาของท่านนะก็เป็นเลขาธิการกพฐนะครับ ดูแลสำนักงาน เอ่อ คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานอยู่นะครับ ทีนี้นะครับอ่าจบไปบุคคลสำคัญนะจบแล้วนะบุคคลสำคัญท่านก็ไปทบทวนนะครับอย่างเช่น คุณอิงแพทองธารนะครับนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบเอ็ดนะครับ อันนี้ก็คือท่านเพิ่มพูนชิดชอบนะครับเป็นรมต.
ธนูควันเดชเป็นอะไรครับกคส อมรวันครับ คุรุสภา อันนี้ของสพทโอเคครับ ทบทวนให้โอเคแล้วนะบุคคลสำคัญต่อมา อันนี้เคยออกเป็นข้อสอบนะเกี่ยวกับตัวเว็บไซต์เนี่ย ถามความรอบรู้แหละนะครับ ถ้าต้องการรู้ข้อมูลเกี่ยวกับใบประกอบวิชาชีพถามแบบนี้เลยนะครับเข้าเว็บไซต์ใดนี่ถ้าไม่เคยเข้าสักทีเป็นไงล่ะ โอ้โหตอบไม่ได้เลยนะครับ ถ้าต้องการรู้ข้อมูลอย่างเช่นข้อมูลใบประกอบวิชาชีพการต่อใบอนุญาตประกอบวิชาชีพอย่างนี้นะครับ เข้าใบใบประกอบวิชาชีพมันก็จะมีของครูของอะไรครับ สน บริหารการศึกษาบริหารสถานศึกษา ก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับมีอยู่สี่ประเภทนี้นะถ้าต้องการรู้ข้อมูลใบประกอบวิชาชีพ โอเบก ถูกไหมไม่ใช่นะครับอันนี้เว็บไซต์ของอะไรสพทมั้งครับ นะครับ อันนี้ของอะไร โอ ที พี ซี กคสไม่ใช่นะครับ ดี พี เอ อันนี้เกี่ยวกับอะไรครับ ระบบ อ่า พี เอ กับ ระบบ พี เอ นั่นแหละเอาต่อมานี่อันนี้คือข้อที่ถูกนะครับนี่คือ เค เอส พี นะครับนี่ เค เอส พี ก็คุรุสภานั่นเองนะครับ ทีนี้ตาสัญลักษณ์ของคุรุสภานะ นี่นะครับเป็นตาสัญลักษณ์ที่ เอ่อเป็นตาสัญลักษณ์รูปนะครับรูปพฤหัสบดีมีความหมายว่าเป็นครูของเทวดาในทางวิชาความรู้ มีกวางเป็นพาหนะขี่กวางนะครับ พระหัตถ์นะครับก็คือมือขวาถือดอกบัวนะครับ มือซ้ายถือพระขรรค์นะครับ แค่นี้นะครับอันนี้ก็คือ ตรา สัญลักษณ์ของคุรุสภานะครับ นี่ผมเอาไปออกเล่นๆอยู่นะครับตราสัญลักษณ์ของคุรุสภาเป็นรูปพระฤหัสบดีมีสิ่งใดเป็นพาหนะนั่นก็คืออะไรครับช้างนกหัสดีลิงกวางแล้วก็พญาครุฑตอบข้อนี้ก็คือกวางนะครับ ช้อยก็จะเอาเอ่อดีๆหน่อยมาหลอกนะครับแต่มันก็ไม่ใช่นะครับ ข้อต่อมานะครับอันนี้เก็บตกให้นะครับความรอบรู้นะครับเผื่อข้อสอบเขาถาม แต่ของผู้บริหารมีแน่นะครับ พี แอล ซี ทางการศึกษาคืออะไร พี แอล ซี เนี่ยก็คือ Personal Learning Community นะครับ Personal เอ่อ ก็คือเป็นเรียกได้ว่าเป็น เอาตามตรงเลยนะครับนั่นก็คือชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพไปทำอะไรกันนะครับคือในโรงเรียนเนี่ย เขาจะมีชั่วโมงหรือ เรียกได้ว่าเป็นการ พี แอล ซี กันไม่ว่าจะเป็นของกลุ่มสาระของครูผู้สอนนะครับ ก็จะแยกกันก็จะมี คณะกรรมการ พี แอล ซี นะ อย่างเช่นคนในกลุ่มสาระ Expert ก็บุคคลจากภายนอก พูดคุยกันเรื่องอะไร พูดคุยกันเรื่อง การแก้ไขปัญหาการพัฒนานักเรียน นะครับ ฉะนั้น พี แอล ซี ก็คือชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพนะครับ พี แอล ซี มีความหมายหรือตัวย่อตรงกับข้อใดนะครับ อันนี้ถ้าออกมาแบบนี้ก็คือตอบความรู้ความจำนะครับ ก็คือ professional learning community นะครับ มีต้องมี learning ด้วยนะ community ก็คือชุมชนน่ะ พูดตามตรงชุมชนแห่งการเรียนรู้นะครับ community นี่ก็คือชุมชน อันนี้การเรียนรู้นะครับ นะครับ โอเค จบไปนะ พี แอล ซี ก็คือ Professional Learning Community นะครับ อันเนี้ย learn มันต้องมี ing learning ด้วยกำลังเรียนนะครับ ที่มันไม่ใช่นะ อันนี้ ข้อสอบเล่นคำนะ เล่นคำก็คือตัดบางข้อออกเช็คแม่นเรานะครับ ต่อมา อันนี้ถือว่าเป็นเกร็ดความรู้เลยแล้วกันนะครับ การจัดลำดับอาวุโสของทางราชการ เอาของครูนี่แหละ นี่ นะ ข้อใดอาวุโสน้อยสุดนี่ข้อสอบนะครับ ส่วนมากเขาถามหามากสุดนะครับ ผมออกเองถามหาน้อยสุดไปเลย นะครับ เช็คแม่นว่าท่านจะจำได้ไหมนะครับ เรามาดูก่อนนะครับ กอไก่วิทยาฐานะ ขอไข่เงินเดือน ขอควายอายุราชการงองูเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ตอบข้อไหนครับ น้อยสุดนะเขาถามหาน้อยสุด ก่อนที่ท่านจะไปตรงนี้ ผมมีชีตค้นหามาให้ท่านเรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านจะได้ไม่เสียเวลานะ ข้าราชการครูผู้ใดมีวิทยาฐานะ แสดงว่าอันดับหนึ่งดูที่อะไรครับ วิทยาฐานะ แต่ถ้าวิทยาฐานะเท่ากันเนี่ยเขาให้ดูตรงไหน ให้ดูว่าผู้ใดได้เลื่อนก่อน เออไผได้ก่อนกับผู้นั่นละนะครับ อย่างเช่นท่านได้ ยี่สิบเก้า กุมภานะครับ คนที่ได้ ยี่สิบแปด กุมภาเนี่ย เขาจะได้ก่อน นะครับ เขาจะอาวุโสมากกว่านั่นเอง นะครับ อันนี้คือยกตัวอย่างให้เห็นเฉยๆนะ สอง นะครับ ถ้าได้เลื่อนวิทยาฐานะพร้อมกัน โอ้ไม่ฟุกขนาดนั้นหรอก สามนะครับ เงินเดือนมากกว่า นะครับ แต่ถ้าเงินเดือนเท่ากันนะครับ มาดูที่อะไร อายุราชการนะครับ ถ้าอายุราชการเท่ากันอีกนะครับ ต้องมาดูที่เครื่องราชอิสริยาภรณ์นะครับ ถ้าเครื่องราชเท่ากันก็ให้ดูผู้ได้ก่อนนะครับ แต่ทีนี้นะครับ ถ้ามันโอ้โหมันบังเอิญอะไรขนาดนี้คนเป็นแสนเป็นล้านนะครับ ก็ให้ดูอายุสุดท้ายเลย ดูอายุ มาดูในช้อยนะครับ ว่ามีคำว่าอายุไหม ไม่มีนะครับเข้า ทีนี้เรามาไล่ดูเลยนะครับ ไม่มีอายุนะในช้อยนะทีนี้เขาให้ดูอะไรก่อนหนึ่งดูวิทยาฐานะถ้าวิทยาฐานะเท่ากันให้ดูอะไร ให้ดูอะไรให้ดูเงิน ถูกต้องไหม นี่ให้ดูเงินเดือนเห็นไหมครับแสดงว่าเงินเดือนอยู่ในลำดับที่สอง ต่อมาถ้าเงินเดือนเท่ากันอีกคือวิทยาฐานะก็เท่ากันได้เลื่อนก็เท่ากันในวัน วิทยาฐานะสมมุติชำนาญการพิเศษ ก็ได้พร้อมกัน วันก็ได้พร้อมกันทีนี้ให้มาดูเงินเดือน เงินเดือนก็ยังได้เท่ากันอีกนะครับให้มาดูอะไรลำดับที่สามคือให้มาดูอายุราชการ ถ้าอายุราชการยังเท่ากันอีกให้มาดูตรงนี้เลยเครื่องราชอิสริยาภรณ์ถ้าเครื่องราชอิสริยาภรณ์เท่ากันอีกให้ดู อายุนะครับ ก็คงเท่านี้แหละนะครับ คงไม่ คงไม่ต้องไปตัดสินกันจนถึงอายุหรอกนะครับอ่ะทีนี้นะครับ คำตอบในข้อนี้นะครับข้อใดน้อยสุดนั่นก็คือข้ององูนะครับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ในช้อยนะแต่จริงๆน้อยสุดที่เขาให้มานั่นก็คืออายุเท่านั้นเอง นะครับสำหรับข้อนี้นะ โอเคนะครับการจัดลำดับอาวุโสของทางราชการจบไปนะ จบไปนะครับ ต่อมา นี่เข้ากับเหตุการณ์ปัจจุบันเลยนะครับการเสียชีวิตของ หลายๆผู้นำของประเทศหลายๆประเทศนะครับเขาก็ประเทศไทยก็แสดงความไว้อาลัยโดยการอะไรครับลดธงลง เพื่อไว้อาลัยนะครับคำว่าลดธงลงครึ่งเสาเนี่ยนะครับ ลดธงลงเพื่อไว้อาลัยไม่ใช่ครึ่งเสาสิให้ลดอย่างไรอ่ะเรามาดูก่อนนะครับ การลดธงครึ่งเสาอย่างถูกต้องนะครับ ให้ลดอย่างนี้นะครับแบ่งเสาออกเป็นสามส่วน หนึ่ง สองแล้วก็สามนะครับให้ชักธงขึ้นสุดซะก่อน แล้วค่อยชักธงลงมาเท่าไหร่ครับ เพียงหนึ่งในสามของเสานี่คือการชักธง ครึ่งเสานะครับ อย่างถูกต้องนะเอาไว้ทำไมเอาไว้เวลาที่ท่านไปปฏิบัติราชการจริงๆนะครับเขาให้ชักธงลงครึ่งเสาเอาซะเหลือ เท่าหนึ่งคือวัดหนึ่งเออกะเอา นะครับครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งอย่างประมาณนี้มันไม่ถูกต้องเวลาท่านบอกนักเรียนนะ นะครับโอเคนะครับ ฉะนั้นคำตอบข้อนี้ได้หรือยังการทดลงเอ่อการลดธงลงเพื่อไว้อะไรข้อใดถูกต้องคำตอบนั่นก็คือ ลดกี่ส่วนครับ ลดหนึ่งในสามส่วนอันนี้ถูกต้องที่สุดนะครับ อันเนี้ยเห็นในกากบาทก็ผิดนะครับ ต่อมา อันนี้สำคัญเลย การพานักเรียนไปทัศนศึกษานอกสถานศึกษา มีการพักค้างแรมใครเป็นคนอนุญาต เรามาดูนะครับว่าประเภทของการไปทัศนศึกษาเนี่ยนะครับ การพานักเรียนออกไปนอกสถานศึกษามีกี่ประเภทนะครับ อันนี้ก็อ้างอิงมาจากแนวปฏิบัตินะครับ เอาความหมายก่อนเนาะ การพานักเรียนและนักศึกษาไปนอกสถานศึกษา ทำไมเขาต้องใช้คำว่านักศึกษาเนาะนะครับ คือบางคนเนี่ย เอ่อเรียน ปวสอย่างเงี้ยนะครับ ก็ยังเป็นก็ยังเป็นนักศึกษานะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้อยู่ในการศึกษาขั้นพื้นฐานแล้วนะครับ หมายความว่าการที่หัวหน้าสถานศึกษาหรือผู้ที่หัวหน้าสถานศึกษามอบหมายให้พานักเรียน ไปทำกิจกรรมการเรียนการสอนนอกสถานศึกษา ซึ่งอาจเป็นเวลาเปิดทำการหรือไม่ก็ได้ หรือไปทำกิจกรรมเดินทางไกลการเข้าค่ายพักแรมลูกเสือเนตรนารีฉะนั้นดูให้ดีพานักเรียนไปนอกสถานศึกษาเนี่ยอย่างเช่นลูกเสือเนี่ย ถึงไม่นอกนะครับแต่ถ้ามีการพักค้างแรมเนี่ย ก็ถือว่าต้องขออนุญาตนะครับ โดยให้เป็นไปตามสมัครใจของนักเรียนและนักศึกษาโดยความยินยอมของผู้ปกครองเห็นไหมครับทุกครั้งที่โรงเรียนจะทำกิจกรรมเหล่านี้จะมีหนังสืออะไรขออนุญาต อันนี้สำคัญนะ ผู้ปกครองไม่ใช่เกิดเหตุแล้วค่อยให้ผู้ปกครองเซ็นย้อนหลังเขาไม่เซ็นให้นะครับ เอาให้ดีเอาให้ดีเวลาไปอ่ะ อันเนี้ยความรู้ล้วนๆเลยนะและเป็นแนวปฏิบัติที่ต้องทำด้วยนะครับ การพานักเรียนและนักศึกษาไปนอกสถานจำแนกเป็นสามเป็นหนึ่ง พาไปนอกศึกษาไม่พักแรม ไปกลับ อย่างเช่น เอ่อพาไปทัศนศึกษาใกล้ๆสักสิบกิโลเมตรนะครับแล้วก็พากลับเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาดูว่าใครเป็นคนอนุญาตการพานักเรียนไปนอกศึกษาแบบพักพักแรมอันเนี้ยพักแรมก็คือนอนคืน นอนกลางคืนนะพาไปนอกราชอาณาจักรอ่ะทีนี้ กรณีพานักเรียนไปนอกศึกษาไม่พักแรมอันนี้สำคัญแล้วนะให้ผู้บริหารสถานศึกษาเป็นผู้พิจารณาอนุญาต นะครับ คือไปกลับได้อะนะผอ.นะครับผอ.เขาบอกว่าให้ผู้บริหารสถานศึกษา เป็นคนพิจารณาและอนุญาตนะครับ สองกรณีพาไปนอกสถานศึกษาพักแรมให้ผู้อำนวยการสำนักงานเขตหรือผู้ได้รับมอบหมาย นอกเหนือสถานศึกษาขั้นไปอีกชั้นหนึ่ง แล้วแต่กรณีเป็นผู้พิจารณาอนุญาต ชั้นหนึ่งเนี่ยก็คือระดับเขตขึ้นไปอ่ะ อาจจะเป็นผอ.เขตรองผอ.เขต รองรักษาการนะครับหรือ เลขาธิการกพฐ นี่ครับ เป็นคนอนุญาตนะครับ ข้อสอบมักจะออกสองข้อนี้แหละนะครับ นะ ให้หัวหน้าส่วนราชการนะครับ อันนี้ไปนอกราชอาณาจักรให้หัวหน้าส่วนราชการก็คือ เดี๋ยวนี้ก็เป็นเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับ เป็นคนพิจารณาอนุญาตแต่ว่าได้มอบอำนาจมาที่เขตเรียบร้อยแล้วนะครับ ผอเขตก็อนุญาตได้นะครับสำหรับพานักเรียนไปนอกราชอาณาจักรนะ ฉะนั้นข้อนี้นะครับสรุปนั่นก็คือการพานักเรียนไป นอกสถานศึกษามีอยู่สามลักษณะหนึ่งไม่พักแรมสองพักแรมสามออกนอกประเทศนะครับสำหรับไม่พักแรมผอ.เป็นคนอนุญาต พักแรมพักค้างแรมผอ.เขต เอาง่ายๆเลยสรุปนะครับผอ.โรงเรียนเอาผอ.เขต อันนี้ เลขากพทเดิมเลขานะครับเลขาธิการสพทนะครับปัจจุบันก็ได้ขออนุญาตให้เอ่อก็คือสามารถที่จะ อนุญาตได้นั่นคือผอ.เขตเขาเรียกว่าการมอบอำนาจนะครับมอบอำนาจมาให้พิจารณาช่วยด้วยนะครับ ก็แสดงว่าข้อนี้ตอบอะไรครับ มีการพักค้างแรมไหมล่ะอ่านี่ไงมีการพัก keyword คือพักค้างแรมพักค้างแรมใครครับผอ.เขตแต่ถ้าข้อสอบตัด choice นะครับไม่พักค้างแรม แค่เติมคำว่าไม่ไปนะ เนี่ยนะครับก็จะเป็นผอโรงเรียนทันทีเลย เข้าใจนะ อ่ะ ต่อมานะครับอันนี้ ครูมีกี่ตำแหน่ง แน่นอนนะครับครูมีกี่ตำแหน่ง สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด ครูเนี่ยอยู่ในมาตราสามสิบหกของพรบ เอ่อ ระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานะ นะครับสามสิบหกเนี่ยเป็นครูเนาะ สามสิบหกครู สามสิบเจ็ดนี่ผอ.รองผอ.นะครับผอ.เขตรองผอ.เขตสามสิบแปดนี่ก็คือ แบ่งเป็นสามสิบแปดก สามสิบแปดขสามสิบแปดค นะครับ ประมาณนี้นะถ้าจำไม่ผิดนะครับอ่ะทีนี้อย่าเพิ่งไปไล่ตรงนั้นเลยนะครับ ครูมีกี่ตำแหน่งเอาอย่างนี้ดีกว่า ครูเนี่ยอยู่สายการสอนนะไม่ใช่สายบริหารนะครับครูเนี่ยอยู่สายการสอนมีสอง ตำแหน่งสายสายการสอนของครูนี่มีสองตำแหน่งนะที่เหลือจะเป็นศาสตราจารย์รองศาสตราจารย์อาจารย์ไปนะครับสายการสอนมีสองตำแหน่งนั่นก็คือครูผู้ช่วยกับครูนะครับ ครูผู้ช่วยกับครูฉะนั้นครูมีอยู่สองตำแหน่งแล้วครูชำนาญการชำนาญการพิเศษคืออะไรอันนั้นเขาเรียกว่าวิทยาฐานะเวลาที่ท่านเขียนในหน้าปกนะครับอย่างเช่นหน้าปกรายงานผลการปฏิบัติงานก็จะมีตำแหน่งครู อ่าวิทยาฐานะ อ่าอันนี้ก็คือบอกว่าท่านอยู่วิทยาฐานะอะไร นะครับ โอเคนะครับ อันนี้ครูผู้ช่วยนะครับสิ่งที่ท่านขวนขวายในการเข้าสู่ตำแหน่งนั่นคือสอบครูผู้ช่วยนี่แหละนะครับครูผู้ช่วยต้องผ่านการ เอ่อพัฒนาอย่างเข้มเป็นเวลาสองปีนะครับ เป็นเวลาสองปีประเมินกี่ครั้งครับ สี่ครั้ง สองปีสี่ครั้งนะครับสองปีเป๊ะๆนะไม่มีคำว่าไม่เกินไม่มีคำว่าไม่น้อยกว่านะครับ สองปีสี่ครั้งจำไว้จวดจ้าดเลยนะครับ ตัดจุดปุ๊ดครูผู้ช่วยนี่สองปีสี่ครั้งนะครับ หลังจากนั้นท่านก็มาเป็นครูนะครับ การจะขอมีขอเลื่อนวิทยาฐานะนะครับท่านต้องประเมินตามวอะไรครับว พี เอ นะครับประเมินตามว พี เอ ของท่านเป็นวเก้านะครับวเก้า ต้องอยู่ในตำแหน่งนะครับตามวงรอบนะก็คือยื่น เอ่อ ผลการประเมิน พี เอ เข้าไปครบนะครับแล้วก็ถึงจะได้ขอมี ขอมีอะไรชำนาญการ ชำนาญการพิเศษใช่ไหมครับนี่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 ต่อ ต่อจากนี้เลยอ่ะมาดูวิทยาฐานะของครูอันนี้เคยเป็นข้อสอบนะของ รองผอผมนี่เป็นคนกาเลยของผอก็ออกนะครับ ของผอก็ระดับระดับปฏิบัติที่คาดหวังนะครับเขาถามว่า <coughs> ริ <coughs> ริเริ่มพัฒนา เป็นระดับปฏิบัติคาดหวังของวิทยาฐานะใดอันนี้เอาตัวนี้มาออกเลย นี่ ออกสอบจริง นะครับ อ่าครูมีกี่วิทยาฐานะเรามาดูตรงนี้นะครับครูเนี่ยมีหนึ่งวิทยาฐานะชำนาญการสองชำนาญการพิเศษสามเชี่ยวชาญสี่เชี่ยวชาญพิเศษฉะนั้นข้อนี้ตอบเลย ฝน ปุ๊บ สี่วิทยาฐานะ นะครับวิทยาฐานะครูเฉยๆไม่มีนะครับมันเริ่มจากชำนาญการชำนาญการพิเศษเชี่ยวชาญแล้วก็เชี่ยวชาญพิเศษแต่ระดับแต่ละระดับขั้นก็จะมีเงินค่าตอบแทนนะครับเอ่ออันนี้ผมจำได้ สามพันห้าร้อย อันนี้ เอ่อ ห้าพันหกร้อยคูณสองนะครับ ห้าพันหกร้อยคูณสอง ก็คือ นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย ประมาณนี้นะครับอันนี้คือค่าวิทยาฐานะนะ ค่าวทนะครับวิทยาฐานะนะ ส่วนที่เหลือผมก็จำไม่ได้แล้วนะครับ เกี่ยวกับเงินนะแต่ว่าเรามาดูสิ่งที่เขาเอามาเป็นข้อสอบดีกว่านะครับ หนึ่งนะครับวิทยาฐานะชำนาญการเนี่ยท่านต้องอะไรครับแก้ไขปัญหา แสดงให้เห็นถึงการแก้ไขปัญหานะครับ สอง ริเริ่มพัฒนาอันนี้คือ ระดับปฏิบัติที่คาดหวังของชำนาญการพิเศษ คิดค้นและปรับเปลี่ยนเป็นของอะไรครับเชี่ยวชาญ สุดท้ายเลยนะครับ Impact สร้างการเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็คือวิทยาฐานะเชี่ยวชาญพิเศษฉะนั้นจำให้ได้นะครับ แก้ไขปัญหาที่เริ่มพัฒนาคิดค้นปรับเปลี่ยนนะครับแล้วก็สร้างการเปลี่ยนแปลงก็คือ ระดับปฏิบัติที่คาดหวังของแต่ละวิทยาฐานะนั่นเองนะครับนี่คือตัวอย่างที่เป็นเกร็ดความรู้นะครับที่สามารถนำมาเป็นข้อสอบได้นะครับและบางข้อเนี่ยเป็นข้อสอบจริงที่เคยออกมาแล้วนะครับ อ่าโดยเฉพาะตรงนี้เนาะก็ เคยเป็นข้อสอบจริงมาแล้วก็ขอให้เพื่อนๆได้ทบทวนนะครับถึงแม้ว่า บางข้อเนี่ยอาจจะไม่ได้ไปออกถึงเป็นข้อสอบนะครับ หรือมันก็คาดเดายากเนาะแล้วมันแล้วแต่เขาจะหยิบมาออกเขาคิดอะไรได้เขาก็มาออกนะครับ ทีนี้ ถึงแม้ว่ามันเราอ่านเราก็ได้ความรู้อะนะครับเราอ่านเราก็สามารถที่จะเอา ความรู้เหล่านี้นะครับได้ไปพูดสามารถสนทนาสามารถ พูดแล้วมันน่าเชื่อถือมันน่าฟังอะนะครับถ้าเรามีความรู้นะก็ขอให้เราได้พัฒนาตนเองส่วนใครที่จะสอบผมก็ ไปไล่ดูตามหลักสูตรการสอบให้ดีๆนะครับหลักสูตรเขา ให้อ่านเรื่องอะไรนะครับเราก็อ่านไปตามนั้นนะครับเราต้องโฟกัสที่มุมกว้างๆส่วนเรื่องเล็กๆน้อยๆเราค่อยไปเก็บเอานะครับบางพรบมันโอ้มันหนักหน่วงนะนะครับ อย่างเช่นวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองอย่างเงี้ยอันนี้ผมยกตัวอย่างนะ โอ้มันเยอะมากนะครับออกสอบแค่ข้อเดียวไปโอ้โหอ่านจนแบบตะปุดตะโปแต่ไม่ไปเก็บอันง่ายๆพวกการศึกษาภาคบังคับไม่มีไม่กี่แผ่นแล้ว ออก ตรงแบบความหมายอะไรเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยเขาเอามาออกไม่ยากอย่างนี้นะครับเราต้องไปเก็บเอาในส่วนนั้นนะครับเพื่อนได้เราต้องได้นะอันนี้คติ <laughs> โอเคนะครับส่วนตัวชีตเดี๋ยวผมอัพแล้วก็เอาลงให้นะครับเผื่อจะได้เอาไปทบทวนนะครับสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะครับคอมเมนต์ให้ด้วยว่าขอบคุณนะนะครับมันจะได้มีปฏิสัมพันธ์กันนะโอเคนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ เกี่ยวกับเอ่อ ช่องให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ